เฮ้ย
เยอะ
เดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะ
ใครคนโอเคมาขอบคุณมากเลยนะครับผม นั่งอะไรมาเปียกฝนไหมเนี่ย แอลที่คุณไปดู
Happy birthday to you เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย Day to you Happy birthday Happy birthday
ฮะ
Happy birthday to you เฮ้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 
ขอให้มีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆเลยบอกไอ้เหี้ยเจอแต่อะไรก็ไม่
ฮ่าฮ่า
ร่ำรวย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 
อ้าวจากทำงานกันมาอยากบอกเลย
เบสบอกว่าชอบคำนี้ร่ำรวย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 ตลอดปีตลอดไ
ใช่
มีอะไรมีอะไรบอกหน่อยเจอกันเจอมาแค่สามสี่เดือนมีอะไรบอกมาบ้าง
ป
ใหญ่
ฮะ
ยาว
โอ้โห
ถึก
โอ้
ทน
อ่า
เลี่ยมทอง
เออ
ขาวนิดนึง
หมายถึงอะไร
เออ
อวยพร
อ๋อ
มันมีไหม
มีความสุขมากๆครับไม่พูดอะไรเยอะ
เออ
แต่คำนี้ คำเดียวพอ
เออใช่มีอะไรมึงมีอะไรอยากบอก
ฮะ
เอฟ ซี บ้างที่แบบว่าวันนี้ดีใจได้มาเจอทุกคน
ก็ ก็
ได้มาเจอหลายๆคน
ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณมากๆครับก็ขอให้พี่ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับ
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับก็ขอให้ เอ่อผมอาจจะอายุยี่สิบหก
มึงง่วงไหมหรืออะไร
ไม่ไม่ง่วงพี่ก็
ดีใจดีใจ
เดี๋ยวผมก็จะแก่ตามพี่ๆไปครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยมึงว่าไอ้พี่แก่ไอ้
ขอเสียงเบนหน่อยเร็ว
โอ้ขอบคุณครับ ผมพูดสั้นๆเลยแล้วกันว่าไอ้ เด็กคนนี้อยู่กับผมมีอะไรทุกตุกนู่นนี่อะไรบอกเวลาหมดแล้วพี่อ่ะเขาบอกมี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 ของขวัญให้เลยอ่ะไปเดินหยิบเอง